สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักของพี่กุ้งและผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ รวมทั้งลูกศิษย์ป๋าอันนะคะ ที่ปฏิหารพ่อชูชกเปิดให้ไหว้เปิดให้ขอนะคะ วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ มีผู้สมหวังในสิ่งที่ขอนะคะ ได้รับเงินรางวัลนะคะ เกือบหนึ่งล้านบาทนะคะ จะมาแก้บนนะคะ วันนี้นะคะพี่กุ้งก็มาแจ้งข่าวก่อนนะคะอ่ะคุณลูกคะหันมาหาน้องกุ้งนิดนึง วันนี้นะคะพี่กุ้งก็มาแจ้งข่าวก่อนนะคะ เพราะว่าดีใจกับผู้สมหวังในสิ่งที่ขอด้วยนะคะ อย่างที่พี่กุ้งบอกนะคะ อยากรวยก็ต้องรวยนะคะ ขอให้คุณศรัทธานะคะและเชื่อมั่นนะคะในสิ่งที่คุณขอแล้วคุณก็จะสมหวังนะคะ วันนี้นะคะพี่กุ้งขอให้ทุกคนนะคะ สมหวังนะคะเด่นดังรวยนะคะ เหมือนผู้โชคดีนะคะแหม ดีใจกับเขาด้วยจริงๆนะคะหนึ่งล้านบาทโอ้โหมากนะคะ เด่นดังรวยค่ะ